สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปชมรถสุดฮิตนะคะอเนกประสงค์ของรถวัยรุ่นเลย Honda Jazz GK เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย RS เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด ตัวนี้ minor change แล้วโฉมสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะปิดตัวลงนะ ดูด้านหน้าไฟหน้าไฟตัดหมอกเขาซะก่อนรับกันอย่างสวยเลยนะคะ สเกิร์ตติดรอบคันด้วยนะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ยางปีใหม่ปี ยี่สิบสอง ยางไม่ได้ใช้ด้วยนะคะ ไฟเลี้ยวข้างกระจกมี keyless ข้างประตูด้วยนะคะ เป็นรถสีขาวมุกนะคะ คันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ รถเจ้าของเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมีกล้องหลัง แล้วก็เซ็นเซอร์หลังติดจากโรงงานเลยนะคะ ความสวยของเขาเนียนมาก มีการจัดทรงโหลดโช้คสตรัทปรับเกียร์สปริงโหลดนะคะ แล้วก็มีเสียงท่อทุ้มๆเลยนะคะเพราะๆด้วยนะคะ คันนี้นะคะ รับประกันเลยไม่มีชนหนักตัดต่อน้ำท่วมแน่นอนนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างแน่นเลยนะคะ ขับกันเพลินๆนะคะ ยางนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะ อย่างที่บอกไปนะคะ เป็นขอบ สิบห้าทับห้าห้า นะคะ ขับสนุกแล้วก็สบายมากขึ้นด้วยนะคะ เรามาดูภายในนะคะ กระจกปรับไฟฟ้า กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ เบาะผ้าสีดำเดินด้ายแดงนะคะ หลังคาดำด้วย โอ้โห มีความเท่ๆ แล้วก็แอบหรูหราภายในตัวนะคะ พวงมาลัยนะ มัลติฟังก์ชันนะคะ มี cruise control นะคะ แล้วก็มี paddle shift เจ็ด speed ด้วยนะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่ประมาณแสนสองหมื่นกว่าโลนะคะ เรือนไมล์สวยๆด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลกลางก็เดินด้วยด้ายแดงนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นปุ่มสตาร์ทนะ แอร์ดิจิตอลนะคะ จอ touch screen นะคะ เวลาใส่เกียร์ R นะคะ ก็จะเห็นเวลาถอยหลังนะคะ ก็จะขึ้นกล้องแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะคะ เนียนกริบนะคะ รอยน้อยมากๆเลยนะคะ เบาะผ้าสีดำไม่มีขาดแน่นอนนะคะ สะอาดสะอ้านสวยงามเนียนตาเลยนะ คันนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นด้านหลังแม่ข้างหลังเนี่ยก็ปรับพับเบาะได้นะคะขนคนขนของชิลเลยนะคะ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องนะคะ เดิมสนิทแน่นอนห้องเครื่องใสๆนะคะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราเปลี่ยนเข้าศูนย์ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขับใช้งานยาวๆเลยนะคะ ฟังเสียงเครื่องเพราะๆกันหน่อยค่ะ สนใจแจ๊สสุดหล่อคันนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลย หรือว่ามาดูรถได้ที่กรุงเทพมหานครนะคะ สนใจซื้อเงินสดเรามีบริการส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ มีประกันชั้นหนึ่งเหลืออยู่ภาษีไม่ขาดแน่นอนนะคะ ถ้าเกิดว่าจัดไฟแนนซ์ก็จัดได้ฟรีดาวน์ผ่อนกันสบายๆยันเจ็ดปีได้เลยนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ